สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลีกอังกฤษเมื่อค่ำคืนวันเสาร์ที่ 31 สิงหาคมที่ผ่านมากันหน่อยดีกว่า ไปที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 3 มีเตะกัน 7 คู่ อาร์เซนอลก็เปิดบ้านเสมอกับไบรตันไป 1-1 เกมนี้เนี่ยเจ้าบ้านนำไปก่อนจากคายฮาเวิร์ดก่อนที่ทีมเยือนมาตีเสมอได้จากเจ้าเปโดฮะ แล้วก็เกมนี้เจ้าบ้านเหลือ 10 ตัวด้วยนะ เพราะว่าดีแคนไรซ์โดนใบเหลืองแดงไล่ออกไป คู่ต่อไปเบรนท์ฟอร์ดก็เอาชนะเซาแธมป์ตันไป 3-1 เจ้าบ้านได้ประตูจากแบรนด์เอมบูโมเหมา 2 อีก 1 ลูกมาจากโยอันวิซ่า ส่วนทีมเยือนได้ 1 ประตูจากยูกินาริสุกาวาระ เอเวอร์ตันก็เปิดบ้านแพ้กับบอร์นมัธไป 2-3 เจ้าบ้านเนี่ยอุตส่าห์นำไปก่อนถึง 2-0 ด้วยนะจากไมเคิลคีนกับโดมินิกคาร์เวิร์ตเลวิน แต่ว่า พอช่วงท้ายเกมครับบอร์นมัธซันโวทีเดียว 3 ลูกรวดจากอองตัวเซเมนโยรูอิสคุกแล้วก็หลุยส์ซินิเทล่า อิฟสวิชเสมอกับฟูลแลมไป 1-1 เจ้าบ้านนำไปก่อนจากเลียมดีแลบก่อนที่ทีมเยือนมาตีเสมอได้จากอาดามาตาโอเล่ เลสเตอร์ก็แพ้ให้กับทางแอสตันวิลล่าไป 1-2 ทีมเยือนได้ 2 ประตูจากอามาดูโอนาน่าแล้วก็จอห์นดูแรนฮะส่วนเจ้าบ้านได้ 1 ประตูจากฟาคุโดโบนานอตเต้ นอตติงแฮมฟอเรสต์ก็เสมอกับวูฟไป 1-1 เจ้าบ้านนำไปก่อนจากคริสวูดแล้วก็ทีมเยือนมาตีเสมอได้จากชองลิกเนอร์เบลกา ส่วนเวสต์แฮมยูไนเต็ดก็เปิดบ้านแพ้กับแมนซิตี้ไป 1-3 ครับทีมเยือนได้ประตูจากแฮตทริกของเออร์ลิงฮาแลนด์ฮะส่วนเจ้าบ้านได้ 1 ประตูจากลูเบนดีแอสของทีมเยือนนี่แหละทำเข้าประตูตัวเองไป ตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้จ่าฝูงก็เป็นแชมป์เก่าแมนซิตี้ที่เก็บไป 9 คะแนนเต็ม อันดับ 2 แล้วก็ 3 เป็นไบรตันกับอาร์เซนอลมีทีมละ 7 อันดับ 4 ถึง 6 ลิเวอร์พูลเบรนท์ฟอร์ดวิลล่ามีทีมละ 6 คะแนน ส่วนโซนท้ายตาราง 3 อันดับสุดท้าย 18 19 20 คริสตัลพาเลซ เซาแธมป์ตัน เอเวอร์ตันแพ้รวดยังไม่มีคะแนน สถิติที่น่าสนใจนะ ตอนนี้ดาวซัลโวเออร์ลิงฮาแลนด์ของแมนซิตี้ 3 นัด ซัดไปแล้ว 7 ประตูนะฮะ ส่วนแอสซิสต์มากที่สุด 3 ประตูเนี่ยก็จะมี 2 คนโคพาเมอร์กับบุกโยซาก้า แล้วก็คลีนชีตมากสุด 2 นัดก็คือดาวิดลายาแล้วก็อลิสันเบเกอร์ โปรแกรมในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 1 กันยายนมีอีก 3 คู่ 1 ทุ่มครึ่งมีเชลซีเปิดบ้านเจอคริสตัลพาเลซแล้วก็นิวคาสเซิลพบกับสเปอร์ ส่วนคู่ดึก 4 ทุ่มแมนยูเปิดบ้านเจอลิเวอร์พูล ไปต่อกันที่ศึกแชมเปี้ยนชิพนัดที่ 3 นะ มี 10 คู่ เบอร์ลี่เปิดบ้านเสมอกับแบล็กเบิร์นไป 1-1 คาร์ดิฟแพ้ให้กับมิดเดิลสโบร 0-2 โคเวนทรีซิตี้แพ้นอริชซิตี้ 0-1 ดาร์บี้เคาน์ตี้เอาชนะบริสตอลซิตี้ไป 3-0 ลีดส์ยูไนเต็ดก็เปิดบ้านเอาชนะฮัลซิตี้ไป 2-0 มิลวอลก็เปิดบ้านเอาชนะเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ไป 3-0 ออกฟอร์ดยูไนเต็ดเอาชนะเพรสตัน 3-1 พลีมัธแพ้สโต๊กไป 0-1 พอร์ตสมัธแพ้ซันเดอร์แลนด์ 1-3 เวสต์บรอมก็เฉือนเอาชนะสวอนซีไป 1-0 ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยตอนนี้จ่าฝูงก็เป็นซันเดอร์แลนด์ที่เก็บไป 12 คะแนนเต็มเลยจาก 4 เกม อันดับ 2 เวสต์บรอมมี 10 อันดับ 3 วัตฟอร์ดมี 9 อันดับ 4 แล้วก็ 5 เป็นลีดกับแบล็กเบิร์นมีทีมละ 8 อันดับ 6 กับ 7 เป็นเบอร์ลี่กับมิดเดิลสโบรมีทีมละ 7 ในขณะที่โซนท้ายตารางอันดับ 22 พลีมัธมี 2 อันดับ 23 แล้วก็ 24 เป็นลูตันทาวน์กับคาร์ดิฟซิตี้ที่เก็บไปทีมละ 1 คะแนนเท่านั้นเอง โปรแกรมในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 1 กันยายนยังเหลืออีก 1 คู่นะฮะ 3 ทุ่มเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็จะเปิดบ้านเจอกับวัตฟอร์ด